เมื่อพี่เยโดนผีเข้าสิง
ขอให้วิญญาณชั่วร้ายที่สิงสถิตอยู่ในร่างพี่เยนั้น ออกไปเธอด้วยเธอขอให้กลับนรก
ฮะ
กลับนรกของของเจ้าไปซะไอ้ผีร้าย ไอ้ผีนรก
หมดแล้ว ใครมีน้ำมันอีกไหม
ไอ้สัตว์นรก
พี่จะต้องไล่พิธี พี่ต้องไล่คาถา
สัตว์นรกทั้งหลายที่เข้ามาสิงอยู่ในร่างพี่เย ขอให้สัตว์นรกกลับไปยังขุมของตัวเองด้วยเถิด
ต้องไล่คาถาหนักมาก
นี่ลาดต่อพี่อะไรอย่างเงี้ย
ขอให้ วิญญาณพี่เยกลับมาด้วยเถิด
ไปวนๆไปวนไปเออ
ได้แล้วพี่
พอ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 
โอม
ออกไป ออกไป ออกไป
อมสลบกะเลเตเฮโกโลปดเต เซลาลอนเต เอโกโลเด ตายตายพี่ตายพี่ตาย
อย่าใกล้อย่าใกล้
ผี ผีร้ายนาคาต
เฮ้ย
อาฆาตเกิน
เกินไป
อาฆาตเกิน
เฮ้ย
เจเจต้องทำพิธีให้เสร็จ เจเจต้องทำพิธีให้เสร็จ
ได้แล้วเนี่ย
ทำพิธีให้เสร
สอ็งวงพี่พี่เพิ่มสองวง
จ ทำไม่เสร็จไล่ให้ได้ ไม่
ลาดไหม ลาดไหม
ไล่ให้ออก
ขายแล้วผีร้ายนาคาต
พี่ต้องสวดมนต์จากตรงนี้
ผีหาย ผีร้ายนาคาตผีแล้ว
พี่อาจจะพลังไม่แข็งแกร่งเพราะพี่ไล่วงแหวนเวทไปสามวงแล้วไง
อ๋อ
เจเจต้องรับ
เอาไป
ขันจากพีไป
ออกไปเดี๋ยวจุดตรงศพเลย
สวดไปด้วยนะ
ไม่ไล่ผี
อมสลบกะ
อ๋อมันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยเพียง
โอม
เอกวาดอ โซลาบอ ฮิวลาบอ ใครก็ไม่มี หมูก็ไม่มี มีแต่แหนม กินก็อิ่มไม่กินก็หิว ผีเข้าดีขึ้นไหม ไม่ไม่ไม่หนูว่าเขาผีเข้าจริงๆ
เฮ้ย
ฮะ
วิชาหายตัวเหรอ
น่า
เขา
ผี
จะเป็นของ
โดน
เข้า
น่าจะเป็นของตระกูลอุจิวะ
เขาโดนอะ ไม่หนูว่าเขาโดนผีร้ายลักพาตัวลงไป
เอ้ย ของเขาแรงนะตระกูลนั้นนะพี่